ค่ะมาดูสีผมสายฝอนะคะ คนไหนที่อยากทำไฮไลท์อยากทำสีนะคะ คนไหนที่เบื่อสีทองแล้วอยากทำสีหม่นเขียวนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคือโจทย์คือผมลูกค้ายาวนะคะ เราการทำการฟอกนะคะ โคนดำมากเลยนะคะ เราฟอกเสร็จแล้วเราทำไฮไลท์นะคะนะไฮไลท์เสร็จแล้วลงสีมาดูกันเลยว่าเปรี้ยวไหมคะ เพื่อน มาดูการจับไฮไลท์ขั้นเทพของพี่หนิง เซ็กซี่มากนะคะ เซ็กซี่มากนะคะ พี่หนิงนะคะ ซ่อนไฮไลท์แบบเซ็กซี่มากเลย โคตรแซ่บเลยค่ะนะคะ โคตรแซ่บเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ มาดูข้างนี้นะคะนะถ้าพี่หนิงจับไฮไลท์ไม่แซ่บนี่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะว่านะจับไฮไลท์ขั้นเทพขนาดนี้เลยนะคะนะคนไหนที่อยากทำเขียวหม่นนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็นะคะมาหาพี่หนิงได้นะคะ สีสายฟงสายฝอนะคะ สีผมสวยๆมาทำสีผมกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมบำรุงด้วยอิมมาผมคุณจะนุ่มๆเงาๆนะคะ สลวยนะ ฟอกผมกี่ครั้งทำสีผมกี่ครั้งก็ไม่หวั่นค่ะ ผมคุณจะสวยนะคะ มาดูนะคะ เห็นไหมผลงานค่ะ วัดกันที่ฝีมือนะคะเพื่อนๆ